ผลประกอบการไตรมาส 2 ของสหรัฐออกมาดีกว่าคาดนะครับนำโดยพวกบริษัทเทคขนาดใหญ่นะครับเว้น Tesla นะขณะที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยมีการบรรลุดีลนะครับกับทางสหรัฐละนะครับตัวเลขออกมาที่ 15% นะครับหนุนให้หุ้นเองเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับสุดท้ายครับติดตาม Politburo การประชุมของจีนในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็ติดตามข้อมูลทั้งหมดนี้ได้ในเคาะซื้อ SEASON 2 สัปดาห์นี้ครับ
แอป InnovestX ใหม่ รู้รอบ รู้ลึก รู้จริง ทุกมิติข้อมูลเพื่อตัดสินใจลงทุนได้แม่นยำ ทั้งข้อมูลราคา ปัจจัยพื้นฐาน ปัจจัยทางเทคนิค ความเห็นนักวิเคราะห์ และข่าวที่เกี่ยวข้อง ดาวน์โหลดเลยแอป InnovestX ใหม่
สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนแล้วก็ลูกค้าของบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับรายการเคาะซื้อ SEASON 2 นะครับ ในวันหยุดยาวนะจริงๆก็ควรจะไปเที่ยวกันแล้วเนอะแต่ว่าพวกเราก็ยังต้องมาติดตามสถานการณ์ การลงทุนนะครับ ว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ในภาพของสัปดาห์ข้างหน้านี้ยังมีประเด็นไหนที่เราจะต้องติดตามกันบ้างนะครับ จริงๆประเด็นสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีหลายเรื่องนะครับ ก็ผมก็หยิบประเด็นขึ้นมาเป็นพาดหัวนะแต่ว่าเรามีในรายละเอียดเยอะมากนะครับโดยเฉพาะจริงๆอย่างไทยกัมพูชาเองก็เดือดเลยนะครับทำให้หุ้นไทยที่จริงๆสัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหมครับที่เป็นพระเอกเองสัปดาห์นี้ก็เลยมีการซึมๆไปบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูมุมมองกันนิดนึงนะครับก็ทบทวนนิดนึงครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหุ้นจีน MSCI China ขึ้นโดดเด่นนะครับจริงๆถ้าติดตามรายการนี้มาตั้งแต่ต้นปีนะที่ผมเข้ามาดำเนินรายการให้นะครับแล้วก็มาให้ความข้อมูลเนี่ยนะครับ เราเองเนี่ยทางทีมกลยุทธ์ของทาง InnovestX เองเนี่ยชอบการลงทุนในหุ้นจีนมาตั้งแต่ต้นปีละนะครับแล้วก็ให้มุมมองว่าภาพปีนี้เนี่ยมันเป็น Rest of World เนี่ยน่าจะทำผลตอบแทนได้ดีนะครับก็ปรากฏว่าปีนี้ก็โชคดีนะที่ทิศทางในภาพรวมก็เป็นไปในทิศทางนั้นเพราะว่าหุ้นจีนเองปีนี้เนี่ย MSCI China ปีนี้บวกมาสัก 25% ได้นะครับฮั่งเส็งเองเนี่ยของจีนฮ่องกงเหมือนกันก็บวกมาเกือบ 25% เหมือนกันในขณะที่หุ้นสหรัฐเองนะครับในปีนี้ก็บวกมาสัก 5-6-7% นะครับก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะแต่ว่าจริงๆก็เห็นว่าหุ้นโลกอื่นๆรวมถึงจีนเองก็ขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนสินทรัพย์ที่ขึ้นมาแรงที่สุดในรอบเดือนเองก็เป็นตัว Bitcoin นะครับแล้วก็ที่มีการพักฐานไปบ้างนะครับก็คือตัวของดอลลาร์ค่าเงินดอลลาร์นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหุ้นบราซิลนะเพราะว่าตลาดเกิดใหม่แหละนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็ขึ้นมาค่อนข้างแรงผลตอบแทนรายกลุ่มอุตสาหกรรมมาหลายท่านอาจจะตกใจนิดนึงนะ ตอนนี้เราสัปดาห์นี้เรามีการเปลี่ยน format นะครับตัวของ Presentation ใหม่ให้มันดู modern ขึ้นนะครับจะเห็นว่าโทนออกจะเป็นโทน สีดำแล้วก็มีสีม่วงนะเป็นโทนของทางบริษัทเรานะครับก็จะดูสบายตาขึ้นนะครับก็จะเห็นภาพว่า สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมในดัชนี S&P 500 เนี่ยขึ้นเกือบหมดเลยนะครับแล้วก็รวมถึงตัว Healthcare ด้วยนะครับที่เราชอบนะครับก็ฟื้นขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ 2.3% นะครับก็จะมีกลุ่ม ส่วนของตัว consumer staple นะครับก็คือสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีการพักฐานนะครับ เราก็ประเมินว่าสัปดาห์หน้าเองเนี่ยก็น่าจะตลาดเองอาจจะมีโมเมนตัม เชิงบวกต่อนะครับแล้วก็คิดว่ากลุ่ม Healthcare เองเนี่ยก็ยังมีโมเมนตัมที่อาจจะฟื้นต่อได้ด้วยเช่นกันนะครับก็เลยมีกองทุนแนะนำ LH Health นะครับก็ติดตามกันได้นะครับ ส่วนของสรุปให้ฟังนะครับก็อย่างที่ผมเกริ่นไปในตอนแรกนะครับเดี๋ยวเรามาลงในการวิเคราะห์ประเด็นสำคัญกันเลยดีกว่านะครับว่า ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการประกาศงบ นะครับของบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ถ้าจำได้สัปดาห์ที่แล้วกลุ่มธนาคารก็ถือว่าในภาพรวมก็ออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับสัปดาห์นี้นะครับก็งบที่ออกมาเนี่ยก็ถือว่าเปิดตัวอย่างแข็งแกร่งนะเพราะว่าจริงๆตอนนี้มีการประกาศมาแล้วประมาณสัก 130-140 บริษัทจาก 500 บริษัทใน S&P 500 นะครับโดยประมาณสัก 85% ของที่มีการรายงานผลออกมาเนี่ยถือว่างบออกมาได้แข็งแกร่งกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันไว้นะครับส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าตลาดคาดการณ์ไว้ไม่เยอะด้วยแหละเพราะว่ามันมีผลกระทบจากเรื่องของตัวภาษี นะครับที่คนก็ factor ไปในตัวของ สมมติฐานนะครับแต่ปรากฏว่าออกมาแล้วก็ยังถือว่าไม่แย่นะครับก็ยังถือว่ายังโตได้ค่อนข้างดีนะครับ กลุ่มที่เป็นกลุ่มขับเคลื่อนหลักนะครับก็เป็นกลุ่ม Big Tech นะครับก็ตัวของ Magnificent Seven ก็ยังเป็นตัวที่ยังเติบโตได้ดีนะครับก็จริงๆถ้าดูในภาพก็จะเห็นอย่าง Google Nvidia เองเนี่ยก็มีการรายงานทั้งในส่วนของตัวรายได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว EPS นะครับก็คือส่วนของกำไรเนี่ยออกมาได้ดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์ภาพรวมนะครับก็กำไรของ บริษัทใน S&P 500 นะครับก็ถือว่า ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับโดยเฉพาะบริษัทอย่าง Google Nvidia เนี่ยก็ฟื้นได้ดีนะครับจริงก็นำโดยกลุ่มตัวเทคโนโลยีแหละนะครับแต่ว่าจะเห็นว่ามีอยู่บริษัทหนึ่งที่กำไรอาจจะออกมาได้ไม่ได้ดีเท่าที่ตลาดคาดนะครับก็อย่างเช่นตัวของ Tesla นะครับก็อาจจะออกมาไม่ได้ดีนักนะครับจริงๆในแง่ของทางประธานาธิบดีทรัมป์เองเนี่ยก็มีการผลักดันนะครับในเรื่องของตัวนโยบายที่เกี่ยวข้องกับ AI อย่างต่อเนื่องนะครับอย่างล่าสุดเองเนี่ยก็มีการประกาศนะครับในส่วนของ Action Plan นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของตัว AI นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเป้าหมายก็คือทำให้สหรัฐเนี่ย เป็นผู้นำโลกในด้าน AI นะครับก็มีการลดกฎระเบียบอะไรที่เป็นข้อจำกัดต่างๆนะครับมีการเพิ่มกำลังไฟฟ้านะครับเพื่อรองรับในเรื่องของศูนย์ข้อมูล Data Center ต่างๆนะครับมีการเร่งส่งออกเทคโนโลยี AI นะครับมีการเร่งการศึกษานะครับพัฒนาแรงงานต่างๆเพื่อให้รองรับในส่วนนี้เพราะฉะนั้นจริงๆอันนี้ก็เป็น action plan ที่เห็นภาพชัดขึ้นว่าอเมริกาเองเนี่ยเขาเห็นจีนนะครับมีการพัฒนาในเรื่องของ AI ในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้เขาก็หันมาโฟกัสตรงนี้เพิ่มมากขึ้นเหมือนกันคือไม่ยอมแพ้นะครับส่วนดีลการค้ากับญี่ปุ่นอย่างที่เกริ่นไปในตอนแรกนะครับก็ออกมาจริงๆแล้วตัวเลขที่ 15% เนี่ย แม้ว่าจะต่ำนะครับจากก่อนหน้านี้นะครับที่ 25% เนี่ยแต่ก็ต้องเรียนว่าหลายฝ่ายก็มีการคาดการณ์เลยว่าจริงๆญี่ปุ่นน่าจะได้ตัวเลขที่ต่ำกว่านี้นะเพราะว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยเป็นพันธมิตรกับสหรัฐเนี่ยมายาวนานนะครับแล้วก็บริษัทญี่ปุ่นก็ไปลงทุนในสหรัฐค่อนข้างเยอะนะครับจริงตอนแรกเนี่ยที่ออกมา 15% ก็ถือว่าเอ๊ะมันคิดว่าญี่ปุ่นอาจจะได้ตัวเลขต่ำกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับแต่ก็ปรากฏว่าตลาดเองเนี่ยตอบสนองตัวเลขนี้ในเชิงบวกนะเพราะว่าจริงๆแล้วตลาดเนี่ยอาจจะมองว่า ความที่ออกมาเป็นตัวเลข 15% นั้นเนี่ยแม้ว่าอาจจะเป็นตัวเลขที่สูงนะครับกว่าที่ญี่ปุ่นควรจะได้รับเนี่ยแต่ก็เป็นความชัดเจนที่เกิดขึ้น overhang ต่างๆที่ทำให้กดหุ้นญี่ปุ่นไว้เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ปลดล็อกตรงนั้นไปก็ทำให้ทั้งหุ้น Toyota Honda Nissan เนี่ยที่หุ้นที่เป็นเกี่ยวกับรถยนต์ยานยนต์นี่นะครับก็มีการพุ่งเนี่ยปรับตัวขึ้นค่อนข้างแรงเลยทีนี้ถ้าเรามองภาพของตลาดการเงินญี่ปุ่นนะครับก็จะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาตัวของตลาดการเงินของญี่ปุ่นเองเนี่ยก็มีแรงผันผวนค่อนข้างเยอะเพราะว่านอกจากเรื่องของประเด็นเรื่องของการเจรจาการค้าแล้วเนี่ยก็ยังมีประเด็นในเรื่องของตัวปัญหาทางการเมืองนะครับว่าจริงๆอาจจะเรียกว่าเป็นปัญหาก็ ครึ่งๆกลางๆนะแต่ว่าผมว่า ประเด็นนี้ก็เป็นสิ่งที่เพราะว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยมีการเลือกตั้งก็มีระบบ2สภาเหมือนกันมีสภาบนสภาล่างนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ย ทางรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยก็มีการเสียเสียงสภาหนึ่งไปแล้วตอนนี้ก็ที่มีการเลือกตั้งใหม่นี่นะครับออกมาเนี่ยสภาสูงเนี่ยก็ คะแนนเสียงก็สู้ไม่ได้อีกก็คือเหมือนกับแพ้ไปนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็เป็นการสูญเสียเสียงข้างมากเนี่ยทั้ง2สภาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยในรอบ70ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นความไม่แน่นอนทางการเมืองนะครับว่าอาจจะเป็นส่งผลให้ในแง่ของตัวการดำเนินนโยบายอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะมีการติดขัดได้บ้างเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเราต้องติดตามในช่วงสิงหากันยานี้แหละน่าจะเป็นช่วงสำคัญนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีการเจรจากับพรรคร่วมนะครับสำเร็จไหมนะครับแล้วก็จะมีคณะรัฐมนตรีใหม่ไหมนะครับในช่วงเดือนกันยานะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่น่าจะหนุนให้ถ้าเกิดเป็นในทิศทางที่ตลาดพอใจเนี่ยก็จะหนุนให้ตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับ ส่วนธนาคารกลางญี่ปุ่น BOJ นะครับก็ยังมีการส่งสัญญาณนะครับที่จะเตรียมในแง่ของการขึ้นดอกเบี้ยแต่ว่าสัญญาณนี้เป็นสัญญาณแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับก็นั้นเนี่ยเราประเมินว่าน่าจะมีการปรับเพิ่มขึ้นเนี่ย ถ้าให้ดีต่อตลาดหุ้นเนี่ยก็น่าจะเป็นสักช่วงต้นปี 2026 นะครับเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยการขึ้นดอกเบี้ยตรงนี้มันเป็นการบ่งชี้นะจากที่เศรษฐกิจญี่ปุ่นในอดีตเนี่ยเป็นภาวะเงินฝืดหรือว่าเขาเรียกว่าเป็น deflation นะครับหรือที่เรียกว่า deflationary phase เนี่ยเป็นช่วงของการที่เป็นเงินฝืดเนี่ยเข้าสู่ช่วงที่เป็น expansion phase หรือว่าเป็นเฟสของการขยายตัวเนี่ยชัดเจนนะครับก็ต้องมีการค่อยๆปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายไปนะครับเพื่อให้ไปลดความร้อนแรงตรงนั้นนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยถ้ามันเป็นไปในทิศทางนี้การปรับขึ้นดอกเบี้ยเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปและไม่ได้รีบขึ้นในปีนี้เนี่ยอันนี้เราก็ประเมินว่าอาจจะเป็นบวกต่อตลาดหุ้นญี่ปุ่นได้นะครับแต่ถ้าสมมติว่ามีการปรับขึ้นเร็วกว่าตรงนี้แล้วถ้าเร็วกว่าเยอะเนี่ยเช่นเดือนโอ้โหกรกฎากันยานะครับหรือตุลาเนี้ยเนี่ยก็อาจจะเป็น ส่งผลกระทบต่อในแง่ของตัว sentiment ตลาดหุ้นนะครับรวมถึงภาพรวมการลงทุนได้เหมือนกันนะครับ ส่วนจีนเองนะครับจะเห็นว่าเขามีการเข้ามาดูแลนะครับในแง่ของการแข่งขันด้านราคาของบริษัทจีนนะครับก็ต้องเรียนว่าจริงๆจีนเองเนี่ยมีการแข่งขันคือเขาเป็นประเทศที่ใหญ่นะเพราะฉะนั้นยังมีบริษัทเนี่ย เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการแข่งขันกันค่อนข้างสูงในหลายๆอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นอย่างโซลาร์เซลล์นะครับ EV หรือว่า Food Delivery นะจริงๆในไทยก็แข่งขันสูงนะครับแต่ว่ารัฐบาลก็เข้ามาดูแลนะครับไม่ให้มีการกดราคาจนผู้ประกอบการเนี่ยทำธุรกิจไม่ได้นะเพราะฉะนั้นจริงๆผมว่าอันเนี้ยในมิติหนึ่งเนี่ยก็เป็นมิติที่ดีต่อภาคธุรกิจเหมือนกันนะครับก็ทำให้ในแง่ของการแข่งขัน profit margin ของบริษัทต่างๆเหล่านี้มีการที่จะพูดง่ายๆว่าไม่ได้ปรับลดลงนะครับจนเกินไปนะครับแล้วก็เราเห็นภาพว่าตัวที่รัฐบาลจีนเข้ามาควบคุมดูแลตรงนี้เห็นว่าอย่างในกลุ่มโซลาร์เซลล์นี่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพว่าหุ้นในกลุ่มผู้ผลิตโซลาร์เซลล์ของจีนเนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีในช่วง2เดือนที่ผ่านมาซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่จีนเองเนี่ยเขาใช้มาตรการในแง่ของเรียกว่าเป็นการจำกัดอุปทานนะก็คือพูดง่ายๆว่าไม่ให้มี อุปทานเข้ามาเยอะจนทำให้ราคาเนี่ยมันตกต่ำไปจนกระทบกับผู้ประกอบการในภาพรวมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ช่วยนะครับในแง่ของการที่ ดูผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในภาพรวมนะครับแล้วก็ให้เห็นภาพชัดขึ้นเนี่ยถ้าเราไปดูตัวเลขดัชนีเนี่ยครับ Industrial Profit เนี่ยก็จะเห็นว่าในช่วงก่อนหน้านี้ช่วงปีในอดีตเนี่ยปี 17 15ถึง18เนี่ยประมาณนี้ก็เป็นช่วงที่รัฐบาลจีนก็มีการจัดระเบียบตรงนั้นเนี่ยก็เห็นว่าช่วงนั้นเนี่ยไอ้ตัว Industrial Profit เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับส่วนการประชุม Politburo นะครับผมคิดว่านี้ก็เป็นสิ่งที่รอบนี้อาจจะไม่ได้มีนโยบายอะไรที่เป็น Big Surprise นะแต่ผมว่ามันก็เป็นในเชิงรายละเอียดแหละว่าให้เห็นภาพให้เห็นเทรนด์ให้มันชัดว่าจริงๆแล้วสิ่งที่รัฐบาลจีนทำก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ประเมินว่าน่าจะมีการประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยในรายละเอียดออกมาอีกเลยจริงๆที่เราเห็นภาพเศรษฐกิจจีนในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยโตได้ดีนะครับผมว่าก็หักปากกาเซียนไปหลายเซียนเหมือนกันว่าโอ้จีนจะโตต่ำกว่า 4% บ้าง 4% ตอนนี้ออกมาทะลุ 5% ทั้ง2 Q1 Q2 เลยนะครึ่งปีก็โตเกิน 5% นะครับผมว่าครึ่งปีหลังเองก็เป็นสิ่งที่ เศรษฐกิจจีนก็น่าจะยังแข็งแกร่งอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทางสีจิ้นผิงท่านสีจิ้นผิงเองเนี่ยไปเยือนนะครับยุโรปนะครับ EU นะครับก็มีการจับมือกับทั้งประธานคณะมนตรียุโรปนะครับคุณชามิเชลนะครับมีจับมือกับประธานคณะกรรมาธิการยุโรปประธาน EU นะครับก็มีเขาเรียกว่าเป็นพูดง่ายๆก็อย่างน้อยเองเนี่ยเพราะยุโรปตอนนี้ EU ก็มีการที่จะเจรจากับทางสหรัฐใช่ไหมครับจีนก็ต้องเข้าไปเหมือนกับพูดง่ายๆว่ามีบทบาทตรงนั้นด้วยเหมือนกันว่าให้เห็นภาพว่าจีนเองก็เป็นมหาอำนาจตรงนี้แล้วก็เข้าไป มีการแสดงจุดยืนร่วมกันนะในการที่จะ มีการเจรจาทางการค้าระหว่างจีนกับยุโรปนะครับแล้วเราก็มองว่า ตรงนี้เองก็เป็นการคานอำนาจแหละของ3ก๊กใหญ่นะครับบางคนก็บอกว่ามี4ก๊กบ้างนะก็มีก๊กแต่ก๊กสำคัญก็คืออเมริกาจีนแล้วก็ยุโรปใช่ไหมครับอีกก๊กหนึ่งก็บอกว่าเป็นรัสเซีย นะครับก็เป็นอาจจะเป็นการคานอำนาจกันในส่วนนั้นซึ่งก็จะให้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วทั้งจีนทั้งยุโรปเองเนี่ยก็มีการตกลงทางการค้าที่จะเจรจาการค้าตรงนั้นไปต่อไปด้วยนะครับซึ่ง กลับมาที่ฝั่งของทางสหรัฐบ้างเนี่ยก็จะเห็นภาพว่ายุโรปกับสหรัฐตอนนี้ก็น่าจะใกล้มีข่าวออกมานะว่าใกล้บรรลุข้อตกลงมากขึ้นนะครับก็ในส่วนของตัวไม่ว่าจะเป็น ก่อนหน้านี้ที่บอกโอ้ภาษีอาจจะเป็น 30% ใช่ไหมครับบอกว่าข่าวมาว่าอาจจะเหลือที่ 15% ซึ่งถ้าออกมา 15% จริงเนี่ยผมว่านี้ก็น่าจะเป็นบวกต่อหุ้นยุโรปได้เช่นกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราก็มีแนะนำลงทุนในหุ้นยุโรปผ่านตัวกองทุน ESEGA ไปนะครับก็ก่อนหน้านี้ก็คิดว่าเป็นการลงทุนที่เรามองภาพว่าตัวยุโรปเองเนี่ยนอกจากเรื่องของการเจรจาการค้าเรายังมองภาพในเรื่องของตัวภาพปีหน้าเองเนี่ยตัวของยุโรปเองเนี่ยน่าจะมีการเติบโตได้นะครับจากเรื่องของตัวภาพเศรษฐกิจและก็ภาพของตัวผลประกอบการที่มีการเติบโตขึ้นได้ในปีหน้ารวมถึงเรื่องของงบประมาณที่ผมอัปเดตไปในสัปดาห์ก่อนนะครับเรื่องของตัว2ล้านล้านนะครับที่เป็นแผนนะที่แผนในระยะยาวของทางกลุ่มยุโรปเขาว่าเขาจะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับส่วนถ้าดูในภาพของตัว PMI เองก็จะเห็นว่าตอนนี้ดัชนี PMI ยุโรปเนี่ยมีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งภาคบริการด้วยแล้วก็ภาคการผลิตนะครับก็ถือว่าเศรษฐกิจยุโรปเองเนี่ย ก็ถือว่าแข็งแกร่งนะครับแข็งแกร่งแล้วก็ถ้าไปดูในรายประเทศอย่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดอย่างเยอรมนีเนี่ยเขาก็มีการเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจต่อเนื่องนะครับจากต้นปีที่มีแผนจำได้ใช่ไหมครับไอตัว Special Infrastructure Fund นะก็ก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็รวมถึงการกระตุ้นทั้งฝั่งที่เป็นเกี่ยวกับกลุ่ม Defense เองนะครับก็ทำให้หุ้น Defense ก็มีการเพิ่มขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นจริงๆอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางนายกรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยคุณเฟรดริกเมอร์เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นท่านที่ก็มีประสบการณ์นะครับทั้งในภาคตลาดทุนด้วยเนี่ยอย่างที่ผมเคยอัปเดตไปช่วงหลายเดือนละนะครับก็เห็นว่าเทรนด์ตรงนี้มันก็ยังไปต่อเนื่องนะครับก็ทำให้ภาพของตัวยุโรปเองเนี่ยมีโมเมนตัมที่ดีขึ้นนะครับรวมถึงทาง ECB เองนะครับแบงก์ชาติเขาเนี่ยก็มีการคงดอกเบี้ยล่าสุดนะคงดอกเบี้ยไปนะครับเมื่อสุดสัปดาห์นี้ตามที่ตลาดคาดนะครับก็ให้สัญญาณว่าเศรษฐกิจยุโรปเองเนี่ยมีสัญญาณฟื้นตัวนะครับแล้วก็สามารถควบคุมเงินเฟ้อได้นะครับจริงๆต้องเรียนว่าก่อนหน้านี้ ECB ก็มีการลดดอกเบี้ยมาถึงในระดับหนึ่งละนะครับก็กระตุ้นเศรษฐกิจได้พอสมควรเลยนะครับ ส่วนตัวของทางไทยเองนะครับก็จะเห็นว่ามีความตึงเครียดพอสมควรนะก็ต้องส่งกำลังใจนะครับให้กับทาง ทหารทางชาวบ้านนะครับที่อยู่ในบริเวณนั้นด้วยนะครับแล้วก็ผมว่าประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่กดดัน อย่างน้อยก็ในเชิง sentiment ต่อตลาดหุ้นไทยแต่ถ้าเรามองในแง่ของภาพ ตัวของผลกระทบจริงๆเนี่ยว่าไทยเราเนี่ยส่งออกไปยังกัมพูชาเนี่ยผมว่าไม่ถึง 3% เนอะแล้วก็นักท่องเที่ยวกัมพูชาที่มาไทยเนี่ยก็ไม่ถึง 2% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยของนักท่องเที่ยวทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นจริงๆของไทยเนี่ยจริงๆผมว่าภาพตรงนี้ในเชิงผลกระทบต่อเศรษฐกิจเนี่ยจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะในระยะยาวแต่ผมว่าผลกระทบที่มันรุนแรงกว่านั้นเนี่ยก็คือในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของชีวิตนะครับก็อยากที่จะให้สถานการณ์คลี่คลายไปโดยเร็วนะครับแต่ว่าถ้าในแง่การลงทุนต่อตลาดหุ้นอันนี้แน่นอนนะสัปดาห์ที่ผ่านมาเรามีการ call take profit หุ้นไทยไปนะครับก็กองทุน Tisco HD นะครับที่เราแนะนำมาหลายเดือนแล้วนะครับก็กำไรเกือบ 10% นะจริงๆก็คือถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดคือ 8.6% นะครับแล้วก็แนะนำ take profit ไปก่อนนะครับเพราะว่าหุ้นไทยขึ้นมาค่อนข้างแรงในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราว่ากันใหม่นะเดี๋ยวเราดูจังหวะกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนหุ้นเวียดนามนะครับก็ผลตอบแทนเขาก็ยังดีที่สุดใน Southeast Asia นะครับก็ถือว่าบวกมาเกือบ 20% ปีนี้แต่ก็จะเห็นว่านักลงทุนที่ลงทุนในหุ้นเวียดนามเองอาจจะยังให้ผลตอบแทนผ่านกองทุนเนี่ยจะยังไม่ดีนักเพราะว่าเจอเรื่องของตัวค่าเงินดองนะครับถ้าใครได้ลองบวกลบตัวเลขดูเนี่ยก็จะพบว่าเงินดองเนี่ยในช่วงเกือบ1ปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้อ่อนค่าเทียบบาทไปเกือบ 20% นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าโอ้อ่อนไปเยอะมากก็เลยทำให้ไอ้ผลที่ติดลบตรงนั้นมันออฟเซ็ตในส่วนของตัวกำไรที่เกิดจากการลงทุนในตลาดหุ้นไปพอสมควรนะครับฉะนั้นจริงๆแล้วผมก็คิดว่าตัวของเวียดนามเนี่ย ถ้าจะลงทุนจริงอาจจะต้องมองยาวนิดนึงนะเพราะว่าสั้นๆมันมีความเสี่ยงเรื่องของตัวค่าเงินเข้ามาแล้วก็จริงๆแล้วยิ่งมีประเด็นเรื่องสงครามการค้าเนี่ยรัฐบาลเขาก็อาจที่จะอยากให้ ต้องเรียนว่าอยากที่จะทำให้ค่าเงินของเขาเนี่ยอ่อนค่าต่อเนื่องเพราะว่าก็ทำให้สินค้าของเขาเนี่ยแข่งขันได้ในตลาดโลกเพิ่มมากขึ้นว่าสินค้าเขาจะดูถูกในสายตาคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆอันนี้ก็เป็นจุดที่เป็นความเสี่ยงแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าในแง่ของเศรษฐกิจเวียดนามอันนี้ไม่มีใครเถียงเลยผมว่ายังโตได้อย่างดีนะครับแล้วรัฐบาลเขาก็ตั้งเป้าที่จะโตแบบโอ้โห 8% 10% ไปยาวๆเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเวียดนามก็เป็นการลงทุนแบบยาวๆจริงๆนะครับก็ผมว่าจริงๆข้อจำกัดอันนึงคือกองทุนในประเทศไทยมันไม่มีกองไหนที่มีการ hedge ค่าเงินดองด้วยเพราะว่าค่าเงินดองเป็นสกุลเงินที่ hedge ไม่ได้นะครับ มาในส่วนของตัวกลยุทธ์การลงทุนนะครับสุดท้ายครับก็ต้องเรียนว่าอันนี้มาเทียบให้เห็นนะว่าสาเหตุที่เรา call ซื้อเคาะซื้อกองทุนหุ้นยุโรปเนี่ยลองเทียบดูว่าในกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยยุโรปกับสหรัฐเนี่ยครับก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วมีความคล้ายคลึงกันในหลายมิตินะไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจเองก็ถือว่ายังโตได้ทั้งคู่นะครับมาภาพรวม การเติบโตของตัวผลประกอบการเนี่ยก็ยังโตได้ทั้งคู่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นนโยบายการเงินอันนี้อาจจะเป็นจุดต่างเพราะว่าทาง ECB เองใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายกว่าทางเฟดนะจริงๆถ้าเห็นข่าวช่วงสุดสัปดาห์ใช่ไหมครับที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยโอ้ถึงขนาดไปเยือน เฟดเลยนะไปเยือนธนาคารกลางไม่ค่อยมีประธานาธิบดีคนไหนไปเยือนนะถึงที่เลยนะครับแล้วก็มีการพูดแบบเชิงต้องเรียกว่า เหน็บแนมนิดนึงนะว่าโอ้เนี่ยคุณสร้างใช้งบประมาณเยอะเลยนะตัว ยังสร้างไม่เสร็จเลยนะเฟดอะไรเงี้ยครับก็มีการเหมือนกับพูดง่ายๆว่าแล้วก็บอกว่าโอ้อยากจะให้ลดดอกเบี้ยอีกนะครับก็เหมือนกับเป็นการกดดันไกลๆแหละนะครับ แล้วก็ส่วนของเงินเฟ้อนะครับก็ของยุโรปเองดูแล้วยังควบคุมได้แต่ของสหรัฐเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่ ยังขยายตัวต่อนะครับส่วน EPS growth เนี่ย2หลักได้คาดการณ์ใกล้ๆกันนะครับแต่ในเชิง valuation อันนี้แน่นอนว่าอเมริกาค่อนข้างสูงนะครับส่วนตัวยุโรปก็ถือว่าค่อนข้างที่จะถูกกว่านะครับเพราะฉะนั้นในเชิงควอนด้วยเนี่ยเราก็ประเมินว่าสถิติเนี่ยเราก็ยังชี้ว่าดัชนีของหุ้นยุโรปเองเนี่ย มีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นเองก็เป็นจุดที่เราก็ยังเชื่อมั่นในการลงทุนในกองเคาะซื้อตัว ES ตัวของยุโรปนะครับที่เรา call เคาะซื้อไปนะครับ ส่วนของ Healthcare นะครับก็ต้องเรียนว่าอันนี้เป็นกองที่เราถือมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็มีข้อมูลอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการประกาศผลประกอบการนะครับบริษัทที่เป็นกลุ่ม Healthcare นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Roche ตัว Intuitive Surgical นะครับ Johnson Johnson นะครับ Abbott นะครับ Novartis นะครับก็หลายๆบริษัทเองมีการประกาศโดยภาพรวมเนี่ยประกาศงบมาได้ดีกว่าที่ตลาดคาดไว้นะครับก็สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เลยหนุนให้ตัวของ ETF นะครับตัว IXJ เนี่ยที่อิงกับ Global Healthcare เนี่ยขึ้นมาได้แรง 2-3% เลยนะครับก็ถือว่าฟื้นมาได้ค่อนข้างดีก็เราก็ยังแนะนำถือนะครับในส่วนของตัวกองทุน LHL อยู่นะครับ ในส่วนของทองคำนะครับก็ดูแล้วแตะแถว 3,400 ก็มีการพักตัวแต่ว่าจุดที่เราเคาะซื้อตัวกองทุนทองคำไปเนี่ยถ้าจำได้ก็อยู่ประมาณสัก 3,250 70 ประมาณนี้นะครับก็ตอนนี้เราก็ยังมีกำไรอยู่มาสัก100กว่าเหรียญนะครับในแง่ของตัวราคาทองคำก็ยังแนะนำถืออยู่นะครับเพราะเรามองว่า seasonality เนี่ยมีโอกาสที่ยังขึ้นได้ต่อในช่วงไตรมาสนี้แต่ก็ต้องเรียนว่า upside ของทองคำในระยะสั้นเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เยอะมากนะเพราะว่าถ้าดูแล้วขึ้นไปแตะ 3,400 ก็มีการพักตัวลงมานะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเราก็กำลังดูอยู่นะว่าอาจจะเป็นจุดที่เราต้องพิจารณาทำกำไรระยะสั้นหรือเปล่านะครับแต่ว่าก็ให้ติดตามในการเคาะซื้อนี้นะครับ ส่วนถ้ามองภาพยาวๆแน่นอนนะครับทองคำยังเป็นสินทรัพย์ที่เหมาะสมกับการติดไว้ในพอร์ตนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่เป็นขาขึ้นที่ยาวนานที่สุดนะครับในรอบโอ้โหผมว่า50ปีเลยนะครับ50กว่าปีได้นะครับเพราะจริงๆก็เป็นอะไรที่ผมว่ายิ่งเทรนด์เรื่องของเงินเฟ้อที่มีโอกาสเพิ่มขึ้นจากเรื่องของภาษีเนี่ยในระยะยาวจริงๆเนี่ยทองคำก็ยังคงเป็นภาพของขาขึ้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นสรุปมุมมองสินทรัพย์ประจำสัปดาห์หุ้นเรายังคิดว่ายังมีมุมมองเชิงบวกในภาพรวมอยู่นะครับเราก็ยังชอบในส่วนของตัวยุโรปจีนนะครับแล้วก็เวียดนามนะครับส่วนตราสารหนี้เราคิดว่าเหมือนเดิมครับเราแนะนำว่าตราสารหนี้มองว่าอายุต่ำกว่า2ปีดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ถ้าเป็นตราสารหนี้หลักของโลกในสหรัฐเองเนี่ยเฟดไม่ลดดอกเบี้ยเงินเฟ้อยังสูงเนี่ยโอกาสที่ยิวจะหักหัวลงแล้วราคาขึ้นเนี่ยก็ยากนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตราสารหนี้ตอนนี้เราเน้นระยะสั้นไปก่อนนะครับต่ำกว่า2ปีส่วนสินทรัพย์ทางเลือกก็ยังคงเป็นทองคำนะครับเดี๋ยวไว้ยังไงเราอาจจะมีมาอัปเดตในส่วนของตัว REIT บ้างนะครับก็เดี๋ยวยังไงลองติดตามในรายการเคาะซื้อนะครับส่วนประเด็นติดตามสัปดาห์หน้านะครับก็มีทั้งเรื่องการประชุมเฟดนะครับเรื่องของตัวเลขประกาศงบบริษัทเทคโนโลยีต่อเนื่องนะครับแล้วก็ตัวเลข เศรษฐกิจหลายๆตัวของทางสหรัฐนะครับไว้มาอัปเดตกันนะครับแล้วก็นี้เป็นสรุปกองทุนเคาะซื้อประจำสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับแล้วก็เรามีเคาะขายกองทุนหุ้นไทยไปเมื่อช่วงต้นสัปดาห์นะครับที่มีการดีดแรงขึ้นมาด้วยนะครับสำหรับตัว Tisco HD นะครับ ก่อนนี้เป็นรายละเอียดนะครับสำหรับตัวกอง ESEG นะครับก็เป็นกองหุ้นยุโรป All Cap ที่เน้นหุ้นที่เป็นผู้ชนะเชิงโครงสร้างในระยะยาวนะครับมีผู้จัดการทุนเป็นผู้ที่มีประสบการณ์สูงนะครับแล้วก็บริษัทก็เป็นบริษัทชั้นนำนะครับในยุโรปผลตอบแทนเฉลี่ยย้อนหลัง 5 ปีทำได้ค่อนข้างดีเลยนักลงทุนนะครับที่ต้องการดาวน์โหลดเอกสารรายการนะครับก็สามารถดูได้ใน description ของรายการนะครับหรือติดตามข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆได้ที่เว็บไซต์ Cafe Invest ของ InnovestX ครับ หรือถ้าใครใช้งานแอปพลิเคชัน InnovestX อยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะดูรายชื่อกองทุนเคาะซื้อนะครับพร้อมทำรายการไปด้วยได้ง่ายๆเลยนะครับเพียงกดปุ่มนะครับเมนูเทรดนะครับแล้วก็เลือกแถบ Fund นะครับก็จะเจอชื่อกองทุนเคาะซื้อทั้งหมดของรายการนี้ครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นรายการเคาะซื้อประจำสัปดาห์นี้นะครับแนะนำติดตามพวกเราได้ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ InnovestX เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับและกลับมาพบกันใหม่นะครับกับรายการเคาะซื้อ SEASON 2ทุกวันอาทิตย์ 10 โมงเช้านะครับสวัสดีครับ
Cafe Invest แหล่งรวมข้อมูลการลงทุน พร้อมให้คุณเข้าถึงบทวิเคราะห์และกลยุทธ์การลงทุนทันสถานการณ์ ผ่านทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชันจาก InnovestX